สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง ABBAS Channel นะครับผมและอันนี้เป็นไฮไลท์ตัวเต็มนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผม
เอาใจคนรักกีฬา แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก มีกลุ่มมวยพักยกให้คุณได้ดูมวยสด ฟรี ไฮไลท์ ฟรี เทียบราคาปอนด์ต่อปอนด์ rate ราคาที่ดีที่สุดในประเทศไทย แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ไม่ได้มีแค่มวยเขามีฟุตบอล บาสเกตบอล บอลไทย บอลนอก มวยไทย มวยนอก แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ครบจบในที่เดียว
นี่เรามาเริ่มต้นกันด้วยระหว่าง มะเส็งมิสเตอร์ไฟท์นะครับผมพบกับภพเพอร์เฟกนะครับผม นี่เรามาให้ดูไฮไลท์ในยกที่สองเลยนะครับผมเพราะยกแรกเนี่ยยังเป็นฝีมืออยู่กลัวกลัวดูแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจะเบื่อก่อนนะครับผมอ่านี่เรามา ยกที่สองเลยนะครับผม ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่อีกกระแสอีกกระแสหนึ่งเลยนะครับผม ที่ ชิงความเป็นหนึ่งของมวยสตรีทนะครับผมว่าใครจะเป็นราชานะครับผมเพราะมะเส็งเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าเขาคือเบอร์หนึ่งนะครับผมเบอร์หนึ่งนะครับผมเบอร์หนึ่ง สำหรับมวยข้างถนนนะครับผมอ่าต้องบอกก่อนเบอร์หนึ่งสำหรับมวยข้างถนนไม่ใช่นักมวยอาชีพนะครับผมแต่เขาก็มีคดีความกับแสงมณีอยู่ด้วยนะครับผมและไฟนี้เป็นไฟที่ทุกคนจับจ้องอยู่เพราะไฟล่าสุดเขาก็แพ้ให้กับพี่ตั้มบ้ามาด้วยนะครับมายกที่สองนะครับ มาถึงก็เริ่มทักทายก่อนเลยนะครับสำหรับภพเพอร์เฟกนะครับผม ดูจากมุมนี้นะครับผม มะเส็งจะได้ความหนากว่านะครับผมมีความใหญ่กว่าภพนะครับผม ต่างคนต่างแยบไปนะครับ เอาแล้วครับแยบแยบฮุกและทิ่มขวานะครับ ปังโอ้โห มะเส็งก็ยังต่อยขวาไปด้วยผมหนึ่งสองต่อยขวานะ ตอนนี้มะเส็งเขากดดันอยู่นะผมเพราะฉายาใหม่ที่เขาถูกเรียกก็คือมะเส็งเกียร์อาร์เพราะชอบหนีนะครับผม ไฟนี้ก็เลยเป็นไฟที่สำคัญเขาจะเปลี่ยนสไตล์การชกของเขาได้หรือไม่และแรงกดดันด้วยนะครับผมโอ้ยบวกไปแล้วครับผม ฮุกโอ้ย ฮุกขวาต่อยขวานะครับผม พักมาแล้วมาแล้วอุ้ย เอาแล้วครับผมภพโดนนับก่อนแล้วอุ้ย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  อุ้ยอยู่ไม่อยู่ครับผมต้องบอกเลยว่าหมัดเนี้ยหมัดบวกของมะเส็งนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับผม หมัดเกลี้ยงควายของมะเส็งนะครับผมแต่อีมโดนมาแล้วนะผมหมัดนี้ต้องบอกก่อนนะครับ อ่านับต่อกรรมการบอกต่อยต่อได้นะครับผมเอาแล้วมะเส็งมามีความมั่นใจนะผมเดินเข้าไปทำแล้วนะครับผมปัดลำตัวอ่าต้องบอกก่อนอีกอย่างหนึ่งครับผมกติกามวย บี เค เอฟ ซี เนี่ยสามารถล็อกได้เหมือนกึ่งกึ่ง เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผมอ่า มาแล้วปากทิ่มขวาเข้าให้โอ้โหมะเส็งโดนบ้างแล้วครับผมเอาแล้วครับพบพบเดินแรกแล้วครับผมพบเดินบวกแล้วครับเอามาแล้วมะเส็งมะเส็งถอยแล้วมะเส็งถอยแล้วมะเส็งกัดเล่นจังหวะสองผมแต่พบไม่ให้หายใจนะผมยังเดินอยู่นะครับผม นะฮะ เดินบล็อกเดินบล็อกทิ่มขวาเดินบล็อกทิ่มขวาเอาแล้วมะเส็งเริ่มมีอาการ เริ่มมีอาการถามหาแพทย์สนามหรือเปล่าแยบแยบ แยบทิ่มขวาไม่โดนโอ้โห มาดิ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 บอกเออมึงก็มาดิโอเคหมดยกที่สองไปก่อนนะครับผม เอาแล้วพบมีแตกเพียงเล็กน้อยนะครับ พบโดนนับไปก่อนนะครับผมสำหรับยกนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าอีกทีนะ ว่าจังหวะไหนอ่าแยบแยบพังหนึ่งสอง ปากเออเนี่ยผมบอกเลยว่าหมัดขวาน่ากลัวมากการจู่โจมนะครับผม เนี่ยเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่ โดนโดนช็อตไหน ช็อตนี้หรือเปล่าเนี่ยปาก ปากนี่ไงครับผมมะเส็งทำท่าจะเข้าไม่เข้าปึ้งดึงจังหวะสอง ปากบวกบวกเข้ากรามเลยดึงจังหวะสองบวกเข้ากรามเลยนะครับผม นะฮะแยบปุ๊บ มะเส็งก็คงจะใช้สูตรเดิมครับผม แยบหนีแยบหนี เอาแล้วนะครับผมต่อไปเป็นยกที่สามนะครับผม เอาโอ้โห ดูผมพบเพอร์เฟกมีพี่มนัสบุญจำนงเหรียญทองโอลิมปิกของเรานะผมเป็นพี่เลี้ยงให้นะผมมาแก้เกมยกที่สามพบจะแก้เกมอย่างไร มาแล้วครับผมมะเส็งยังคงต้องหนีเหมือนเดิมนะครับผม พบก็คงจะบวกแรกนะครับผมเพราะว่าตัวเองเป็นฝ่ายตามนะครับผม หนึ่งสองครับผม ยับมือยาวๆผมพาก ทิ้งขวามันนี้ เอาหุ้ยมะเส็งมีอาการ โอ้ต้องบอกเลยว่าฮุกซ้ายงัดซ้ายของพบนี่คือน่ากลัวมากนะครับผม เอาเอาเอา มะเส็งลื่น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 เฉยกรรมการยังไม่นับโอ้ยโดนขึ้นมาโดนบวกแล้ว ถอยต่อยมันไม่มีน้ำหนักอยู่แล้วนะครับผม อย่างเงี้ยแย้มหนีแย้มหนีมะเส็งก็คือจะดึงให้ครบห้ายกนะครับผมพอตัวเองได้นับก็เลยมีความได้เปรียบกว่านะครับผม อ่ะโอ้โหพบก็ยังคงเดินบวกต่อเนื่องนะครับผมโอ้ยมะเส็งโดนแล้วคว้างเข้ากรามนะครับผม โอ้โหหมัดขวาหมัดนี้นะผมมะเส็งยืนอยู่ไม่อยู่ยืนอยู่ไม่อยู่ครับผม อ่าขึ้นมาแล้วโอเค ผมมีความมั่นใจแล้วนะครับผมกรรมการไล่เข้ามุมนะครับผม อ่ามะเส็งโดนนับตอนนี้คนละนับแล้วนะครับผมเจ็ดแปดสู้ไม่สู้สู้มาครับผมอ่าสู้ใส่ต่อสิรออะไรอ่ะ เอาแล้วพบเดินหน้าแล้วนะครับผม มาแล้วพบเดินแล้วเดินแรกแล้วมะเส็งจะทำยังไงภาค โดนอีกแล้วโอ้โหต่อยขวา แย็บแย็บโอ้ยมะเส็งแย็บแย็บอยู่ไหม อย่างที่บอกครับผมถอยต่อยไม่มีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักบวกบวก โอ้ยมะเส็งก่อนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดเวลาเฮ้ยหมดเวลาเฮ้ยหมดเวลาเฮ้ยมะเส็งกล่าวไว้แบบนี้นะครับผม เดินแล้ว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  บวกไปบวกไหมบวกไหมบวกไหมคนพากย์ก็ลุ้นใจจะขาดแล้วครับจับจังหวะ ปักโอ้โหทีมขวานี่ฮุกซ้ายโอ้โหทีมขวาฮุกซ้ายมาแล้วมาแล้วปักหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองแรกเป็นแรกแรกเป็นแรกแรกเป็นแรกมะเส็งยืนไม่อยู่นะครับผมขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น ไหวไม่ไหวครับผมดูท่าแล้วจะไม่ไหวนะครับผมโอ้โห พบเพอร์เฟกชนะน็อก ที เค โอ ในยกที่สามนะครับผมทำให้มะเส็งต้องแพ้ไปราชาเปลี่ยนมือนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนมือแล้วนะครับผม ยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ด้วยนะครับผม ต้องบอกเลยว่าหมัดเปล่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมอ่า นี่จังหวะจังหวะบวกกันนะครับผม โหหมัดผมว่าหมัดขวาของผมเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยนะ ต่อยเข้าเข้ากรามตลอดเลยนะ ปลายคางตลอดเนี่ยปักปัก เนี่ยอันนี้คือช็อตนี้คือต่างคนต่างบวกแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับผมแต่ภพทำได้ดีกว่านะผมปัก ปัก
เอาใจคนรักกีฬา แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก มีกลุ่มมวยพักยกให้คุณได้ดูมวยสด ฟรี ไฮไลท์ ฟรี เทียบราคาปอนด์ต่อปอนด์ rate ราคาที่ดีที่สุดในประเทศไทย แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ไม่ได้มีแค่มวยเขามีฟุตบอล บาสเกตบอล บอลไทย บอลนอก มวยไทย มวยนอก แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ครบจบในที่เดียว
ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้นะผมอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผม และคลิปสอนมวย คลิปต่อยมวยของเรายังมีอยู่นะครับผม ถ้าใครอยากเรียนมวยก็ดูได้เลยที่เพจลูกสวนมวยไทยแคมป์นะครับผมบาร์จอดช่องอับบาสมีส่วนลดแน่นอนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า